มีท่านอื่นไหมครับ ถ้าไม่มีแล้วนะครับเราจะสงบใจที่จะอธิษฐานเพื่อครอบครัวของพี่แดงนะครับคือ สำหรับพี่เล็กและก็สถาพร รวมทั้ง ญาติพี่น้องนะครับทั้งที่ นี่และที่ประเทศไทยนะครับ ขอให้เราสงบใจ อธิษฐาน ต่อพระเจ้า ข้าแต่พระบิดา พระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย เมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายมีชีวิตอยู่ในโลก พระองค์ต้องการให้ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายนั้น เต็มไปด้วยคุณค่าความหมาย พระองค์มองเห็นชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายมีค่าเสมอ พระองค์ถึงได้ส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์คือพระเยซูคริสต์เจ้า ให้เข้ามาบังเกิดในโลกนี้ เพื่อที่จะใช้พระชนชีพของพระองค์นั้น เป็นค่าไถ่โทษทัณฑ์แห่งความตายอันเกิดจากความผิดบาป ที่ข้าพงหลายมักจะกระทำเสมอ แต่ในเช้าวันนี้ข้าพงหลายขอบคุณพระองค์อีกครั้งหนึ่ง สำหรับชีวิตของผู้ที่เป็นที่รักของข้าพงหลายคือ พี่แดงพันศรีสิงหเนตร พระบิดาเจ้าข้าตอนนี้ ยังมีชีวิตที่ยังจะต้องดำเนินต่อไปในโลกนี้มากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชีวิตของพี่เล็กชีวิตของสถาพร และญาติพี่น้อง ครอบครัวของพี่แดงทั้งที่ประเทศไทยและที่สหรัฐอเมริกา ขอพระองค์ทรง โอบอุ้มประคับประคอง ไว้ด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ให้ทุกๆคนได้รับพระพร ได้รับการพิทักษ์รักษา ได้รับการทรงนำ ในการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน ในการทำงาน ทำมาหาเลี้ยงชีพ ให้ได้รับความสำเร็จ ได้รับสิ่งที่ดีจากการที่ แต่ละคนได้กระทำนั้น ขอทรงให้ ชีวิตของ บุคคลเหล่านี้ ได้เป็นตัวอย่างที่ดี ในการใช้ชีวิตเหมือนกับที่พี่แดงได้เคยทำไว้ เมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่ ขอพระองค์ทรง ให้พระพร อันประเสริฐของพระองค์ได้หลั่งไหลมาสู่ชีวิตของ ท่านเหล่านี้อยู่เสมอ เพื่อชีวิต ทั้งหมดนั้น สามารถที่จะ แบ่งปันและเป็นพระพร ให้กับคนอื่นๆที่ มีความต้องการด้วยเช่นกัน ขอโปรดทรงฟังคำทูลของข้าพระองค์ทั้งหลาย ในเช้าวันนี้ และให้ทุกอย่างนั้นได้เกิดขึ้น ตามน้ำพระทัยของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราจะร้องเพลงนมัสการอีกบทหนึ่งนะครับ เป็นเพลงจิตใจข้าสุขสบาย นะครับ We're gonna sing one more hymn. It is well, it is well with my soul. It's in the insert.
Please remain standing for the benediction. ขอให้พระคุณ ความรัก สันติสุข การพิทักษ์รักษาและความชื่นชมยินดีที่มีมาจากพระเจ้าคือพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ ได้ดำรงอยู่กับท่านทั้งหลาย เสมอไปเป็นนิจ อาเมน เชิญนั่งครับ การนมัสการพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของพี่พันศรีสิงหเนตรนะครับได้สิ้นสุดลงแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะมี การวางดอกไม้เพื่อเป็นการไว้อาลัย ท่านเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ผมต้องขอ ขอบคุณเป็นพิเศษสำหรับ นักเล่นออร์แกนของเรานะครับท่านก็เป็น ศาสนาจารย์เหมือนกันนะครับคือศาสนาจารย์ไบรอนเนลสันนะครับ มาไกลนะครับมาจากซัคราเมนโต Thank you อาจารย์นะครับ I like would like to uh, uh, thank uh, Reverend Byron Nelson from Sacramento นะครับ for playing uh, uh, organ for us this morning นะครับขอบคุณครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขอเชิญ มิตรสหายนะครับที่จะมาร้องเพลงร่วมกับพี่เล็ก นะครับ แล้วก็จะให้โอกาส ท่านทั้งหลายที่จะมาวางดอกไม้ หรือก็หรือ ดอกไม้จันทร์นะครับ เพื่อเป็นการแสดงความรักความอาลัยพี่แดงเป็นครั้งสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราจะขอเชิญพี่น้องมายืนข้างๆข้างหน้านะครับแล้วเราจะร้องเพลง จนเราเจอ ด้วยกันนะครับ Till we meet again นะครับข้างหน้า ขอเชิญครับ ขอเชิญพี่น้อง มาวางดอกไม้ตรงนี้เลยนะครับ นี่เอาดอกไม้มา ขอขอเชิญพี่น้องเอามาวางดอกไม้ตรงนี้เลยนะครับเอาดอกไม้มานี่เลย
แม่มีกระดาษ แม่ เอาไหม ห้ามส่งต่อ ดอกไม้จันทร์ไม่ส่งต่อให้ใครให้แขกหยิบเอง
ดอกไม้เลยจะได้
ใช่ใช่